วันนี้คุณบีจะต้องมาเป็น commentator พิเศษ
โอ้โห
มี หนึ่งร้อย คะแนนในการที่จะให้โปรดิวเซอร์ทั้งสามท่าน หนักใจไหม
มากเลยครับ
อ่า
เหมือนเอามาโยนอะไรไว้ที่ผมคนเดียวเลยอะ
เออนี่โยนไว้ทุกคนเลย ในสตูนี้โยนไว้ที่ทุกคนเลย หนักเบาแตกต่างกันไป
ครับ จริงๆอ่ะทุกคนเนี่ยเชียร์ไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าเขาเขาเก่งทุกคน
ฮะ อ๋อเขาเก่งทุกคน
คือแบบไม่รู้จะเชียร์ใครคนนี้คนนี้คนนี้ก็เก่งไปคนละอย่างนะฮะ
อ่า
คนนี้นี่เล่นดนตรีด้วยกัน
ครับ
มาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆตัวดำๆอยู่เลยนะฮะตอนนั้น
อ่า แล้ว แล้วตอนนี้ล่ะครับ
ตอนนี้ มันโดนไฟแล้วโอเคละมันโดนไฟแล้วโอเคละ
อ๋อ อ๋อดีขึ้นแล้วนะฮะ ดี
คุณบีกับพี่หนึ่งเป็นรุ่นเดียวกันเหรอฮะ
ครับผม ใช่ครับ
พี่หนึ่งไปแพ้น้ำที่ไหนมาป่ะฮะ